ช่วยรักษามารยาท
ออกล่าคืองานถนัดของฉันเลยเหมียว
ต่อหน้าสตรีด้วย
จงสัมผัสเพลิงพิโรธของมังกร เหอ
เคลื่อนไหวอย่างสง่างาม อุ๊ย โทษที
อย่างนี้
จงอุทิศความมืดมิดของเจ้า
เยอะหายไปซะฮ่า
เฮ้ย
หาไปซะ
อย่า อย่า ฮ่า
เพื่อการทดลองอันสูงส่ง
วิชาลับพายุมีดสั้น
ชั่ว
เมฆฝนเอ๋ย จงโหมกระหน่ำ
เหล่าราษฎรมารยาท
ช่วยรักษา ของฉัน
ต่อหน้าสตรีด้วยนะคะ
คอแห้งชะมัด
แค่นิ้วเดียวก็เกินพอแล้ว
จงหวั่นเกรงและยอมสิโรราบ
อยู่นั่นสินะเมียว
เริ่มการทุกสรรพสิ่งล้วนสอดคล้องและกลมกลืน
แสดงกันเลยไหม
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิดพบช่องโหว่
ไม่มีใครผ่านไปได้
ไม่ยอมให้ผ่านไปหรอกนะอย่า
บาปทั้งสิ้น จงกลายเป็นเถ้าถ่าน ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
โดนนี่ไปซะอยาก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 
พบช่องโหว่ จงยอมรับชะตากรรมที่ถูกกำหนด
อย่างนี้
คำสาปเสี้ยวจันทราจงทำลายศัตรู
ฉัน
ปีกแห่งความมืด
เงียบสงบ
แห่งความสิ้นหวัง
หยา เมียวเมียวเมียว
ไม่ปล่อยไปหรอกนะ
พูดแห่งเกาะแสงจันทร์โปรดมอบพลัง
ก้าวแรกสู่ชัยชนะได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
เปลวไฟนิรันดร์จงแผดเผาความผิดพลาดในโลกให้หมดสิ้น
ขอเสียงหน่อย
ยะ
ฮ่า ฮ่า
คำสาปเสี้ยวจันทราจงทำลายศัตรู
อย่า อย่า
แห่งความสิ้นหวัง
ข้าจะจบชีวิตอันไร้ค่าของเจ้า
อย่ามาขวางนะ
ลงนรกไปซะ เฮ้ เย่
ย่า
ความมืดจากนรกจะกลืนกินแก
อย่า
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด
หิวจังเลยเหมียว ทุกคนสนุกกันไหมคะ?